22 หุ้นปันผลเด็ด คัดแล้วโดยคุณประกิต สวัสดีครับ ผมเจน และที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดแล้วมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ EP นี้เราจะคุยกันในเรื่อง 22 หุ้นปันผลเด็ด คัดแล้วโดยคุณประกิต คุณประกิตคือใคร ก็คนที่แต่งเพลงเราจะทำตามสัญญาไง อันนั้นประไม่เล่นดีกว่า คุณประกิต สิริวัฒนเกตุ กรรมการผู้จัดการสายงานกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เมอร์ชั่น พาร์ทเนอร์ จำกัด ได้คัดหุ้นปันผลดี 22 ตัว ดังนี้ 1. หุ้น AP บริษัท AP Thailand จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 2. หุ้น ASK บริษัทเอเชียเสริมกิจลีสซิ่ง จำกัดมหาชน ทำธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์ 3. หุ้นอินทัช บริษัทอินทัชโฮลดิ้ง จำกัดมหาชน ทำธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 4. หุ้น KKP ธนาคารเกียรตินาคินภัทร จำกัดมหาชน ทำธุรกิจธนาคาร 5. หุ้นลลิล บริษัทลลิล พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 6. หุ้น LH บริษัท แลนด์แอนด์เฮ้าส์ จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 7. หุ้นเมเจอร์ บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ป จำกัดมหาชน ทำธุรกิจสื่อและสิ่งพิมพ์ 8. หุ้น MC บริษัทแม็คกรุ๊ป จำกัดมหาชน ทำธุรกิจค้าปลีกเครื่องแต่งกาย 9. หุ้น MSC บริษัทเมโทรซิสเท็ม คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ทำธุรกิจจำหน่ายคอมพิวเตอร์และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 10. หุ้น ORI บริษัท ออริจิ้น พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 11. หุ้น PSH บริษัทพฤกษาโฮลดิ้ง จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 12 หุ้น QH บริษัท Quality House จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 13 หุ้น SC บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 14 หุ้น SCB บริษัท SCBX จำกัดมหาชน ทำธุรกิจธนาคาร 15 หุ้นสิริ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 16 หุ้น SPALI บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ 17 หุ้น TCAP บริษัททุนธนชาตจำกัดมหาชน ทำธุรกิจธนาคาร 18 หุ้นทิสโก้ บริษัททิสโก้ไฟแนนเชียลกรุ๊ปจำกัดมหาชน ทำธุรกิจธนาคาร 19 หุ้น TMT บริษัท TMT สตีลจำกัดมหาชน ทำธุรกิจเหล็กและผลิตภัณฑ์โลหะ 20 หุ้น TPIPP บริษัท TPI โพลีน พาวเวอร์ จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค 21 หุ้น TVO บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ทำธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม 22 หุ้น UVAN บริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน ทำธุรกิจการเกษตร นั่นคือหุ้นเด็ดที่คุณประกิตคัดมา จะกระจายซื้อทุกตัวหรือคัดเอาแต่ตัวที่ชอบก็ได้ไม่ว่ากัน เพลงมา
เข้ากันดีนะเธอตอบโจทย์รักได้ตรงกับใจ ถูกทุกข้อเลย
ครับชอบหุ้นตัวไหนก็ลงทุนหุ้นตัวนั้นถูกทุกข้อแน่นอนครับ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน EP นี้ แล้วคุณล่ะครับ ลงทุนในหุ้นหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือใช้ชีวิตชิลๆด้วยเงินปันผล และเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ